วันรับพระราชทานปริญญาบัตรเป็นวันที่บัณฑิตรอคอย เพราะเป็นวันที่บัณฑิตจะได้มีโอกาสเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ได้เสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตของมหาวิทยาลัย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2524 จนถึงปีพุทธศักราช 2534 จึงได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ พระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิต มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล และในปีพุทธศักราช 2561 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ มาพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล และในปีพุทธศักราช 2566 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร ณ หอประชุมราชมงคล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ยังความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น แก่บัณฑิตทุกคนที่ได้เข้าเฝ้าเป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้พิธีพระราชทานปริญญาบัตรเป็นไปด้วยความถูกต้องและเรียบร้อย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จึงได้จัดทำวิดีทัศน์การเตรียมความพร้อมในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรของผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติดังต่อไปนี้ การแต่งกายของดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิต การแต่งกายของดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตที่เป็นข้าราชการ หรือพนักงานของรัฐ แต่งกายชุดเครื่องแบบข้าราชการปกติขาว หรือเครื่องแบบพนักงานของรัฐ สวมครุยวิทยฐานะทับเครื่องแต่งกาย การแต่งกายของดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตที่รับราชการทหาร ตำรวจ และว่าที่ร้อยตรี ให้แต่งกายตามต้นสังกัด พร้อมกระบี่และถุงมือ สวมครุยวิทยฐานะทับเครื่องแต่งกาย การแต่งกายของดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิตชายที่ไม่ได้สวมเครื่องแบบปกติขาว เสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาวผูกเนคไทมหาวิทยาลัย สวมทับด้วยสูทสีกรมท่า กางเกงขายาวแบบสากลทรงสุภาพสีกรมท่า ถุงเท้าสีดำไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำทรงสุภาพ ไม่มีลวดลาย และไม่มีโลหะติดอยู่ สวมครุยวิทยาฐานะทับเครื่องแต่งกาย การแต่งกายของดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิตหญิงที่ไม่ได้สวมเครื่องแบบปกติขาว เสื้อเชิ้ตสีขาวไม่ผูกเนคไท สวมทับด้วยสูทสีกรมท่ากระโปรงแบบสุภาพสีกรมท่าไม่มีลวดลาย ไม่รัดรูป ความยาวต่ำกว่าเข่า3 นิ้ว ชายเสมอกัน สีกรมท่า สวมถุงน่องสีเนื้อไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำทรงสุภาพ ไม่มีลวดลายและเครื่องประดับ ส้นรองเท้าสูงไม่เกิน2 นิ้ว สวมครุยวิทยาฐานะทับเครื่องแต่งกาย การแต่งกายของบัณฑิตชายที่ไม่ได้สวมเครื่องแบบปกติขาว เสื้อราชปะแตนสีขาว กางเกงขายาวสีขาว แบบสากลทรงสุภาพ แผงคอตามแบบที่กำหนด ประดับเข็มตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัยสีเงิน สูง 3.5 เซนติเมตร บนแผงคอกระดุมสีเงินลายดุนนูน ตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย ถุงเท้าสีดำไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำทรงสุภาพ ไม่มีลวดลาย และไม่มีโลหะติดอยู่ สวมครุยวิทยาฐานะทับเครื่องแบบ การแต่งกายของบัณฑิตหญิงที่ไม่ได้สวมเครื่องแบบปกติขาว เสื้อเชิ้ตสีขาวไม่รัดรูป ไม่หลวมเกินไป ไม่มีลวดลาย ไม่บางเกินสมควร ผ่าอกตลอด แขนสั้นเพียงข้อศอก ปลายแขนปล่อยตรง ไม่ผ่าปลายแขน ติดกระดุมสีเงินลายดุนนูน ตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัยและกลัดกระดุมคอเสื้อ ตัวเสื้อยาวเพียงพอสำหรับให้กระโปรงทับได้เวลาสวม ให้สอดชายเสื้อไว้ในกระโปรงให้เรียบร้อย เข็มกลัดเสื้อตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย กลัดบนปกเสื้อด้านซ้าย กระโปรงสีกรมท่าทรงสุภาพไม่มีลวดลายไม่รัดรูป ความยาวไม่ต่ำกว่าเข่า3 นิ้ว ชายเสมอกัน เข็มขัดหนังสีดำ หัวเข็มขัดสีเงินมีลายดุนนูน ตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย มีกรอบสีเดียวกับเข็มขัด สำหรับสอดปลายเข็มขัด สวมถุงน่องยาวสีเนื้อไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำทรงสุภาพ ไม่มีลวดลาย ไม่มีโลหะและเครื่องประดับ รองเท้าส้นสูงไม่เกิน2 นิ้ว สวมครุยวิทยาฐานะทับเครื่องแต่งกาย การแต่งกายของบัณฑิตหญิงที่เป็นมุสลิม บัณฑิตหญิงที่เป็นมุสลิมสามารถแต่งกายชุดฮิญาบ เสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาว มีสายรัดข้อมือ รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำทรงสุภาพ ไม่มีลวดลาย ไม่มีโลหะ และเครื่องประดับ ส้นรองเท้าสูงไม่เกิน 2 นิ้ว สวมครุยวิทยฐานะ ทับเครื่องแต่งกาย โดยต้องยื่นคำร้องต่อคณะที่สังกัด เพื่อขออนุญาตจากมหาวิทยาลัย การแต่งกายของดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิตหญิงมีครรภ์ เสื้อเชิ้ตสีขาวเกลี้ยง ชายเสื้อตรง ตัวเสื้อยาวคลุมท้องเวลาสวม ปล่อยชายเสื้อไว้นอกกระโปรง สวมทับด้วยสูทแบบปล่อยเอว กระโปรงสีกรมท่าทรงสุภาพไม่มีลวดลาย ไม่รัดรูป ความยาวต่ำกว่าเข่า 3 นิ้ว ชายเสื้อเสมอกัน สวมถุงน่องยาวสีเนื้อไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำทรงสุภาพ ไม่มีลวดลาย ไม่มีโลหะและเครื่องประดับ ส้นรองเท้าสูงไม่เกิน 2 นิ้ว สวมครุยวิทยฐานะทับเครื่องแต่งกาย การแต่งกายของบัณฑิตหญิงมีครรภ์ เสื้อสีขาวเกลี้ยง ชายเสื้อตรงไม่บางเกินสมควร ผ่าอกตลอด ตัวเสื้อยาวคลุมท้อง แขนปล่อยธรรมดาแบบแขนเชิ้ต เวลาสวมปล่อยชายเสื้อไว้นอกกระโปรง กระโปรงแบบสุภาพสีกรมท่าไม่มีลวดลายไม่รัดรูป ความยาวต่ำกว่าเข่า 3 นิ้ว ชายเสมอกัน สวมถุงน่องยาวสีเนื้อไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำทรงสุภาพ ไม่มีลวดลาย ไม่มีโลหะ และเครื่องประดับ ส้นรองเท้าสูงไม่เกิน 2 นิ้ว สวมครุยวิทยฐานะทับเครื่องแต่งกาย การทำความเคารพ บัณฑิตชายให้ทำความเคารพด้วยการคำนับ ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ ยืนตัวตรงเท้าชิดกัน แขนและมือปล่อยลงแนบลำตัว แล้วโน้มตัวลงตั้งแต่ระดับเอวขึ้นไป ก้มหน้าสายตาอยู่ในระดับกระดุมเสื้อเม็ดที่2 จากนั้นค่อยยืดตัวขึ้นตรงตามเดิม ส่วนบัณฑิตที่รับราชการทหาร ตำรวจและว่าที่ร้อยตรี ให้ทำความเคารพตามระเบียบของต้นสังกัด บัณฑิตหญิงให้ทำความเคารพด้วยการคำนับเช่นกัน ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ ยืนตัวตรงเท้าชิดกัน แขนและมือปล่อยลงแนบลำตัว แล้วโน้มตัวลงตั้งแต่ระดับเอวขึ้นไป ก้มหน้าสายตาอยู่ในระดับกระดุมเสื้อเม็ดที่2 จากนั้นค่อยยืดตัวขึ้นตรงตามเดิม ส่วนบัณฑิตที่รับราชการทหาร ตำรวจและว่าที่ร้อยตรี ให้ทำความเคารพตามระเบียบของต้นสังกัด การเดิน ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ เมื่ออาจารย์กำกับแถวลุกขึ้นยืนทำความเคารพ เมื่ออาจารย์กำกับแถวให้สัญญาณโดยหงายฝ่ามือขึ้น ให้บัณฑิตลุกขึ้น เมื่ออาจารย์กำกับแถวให้สัญญาณคว่ำมือลง ให้บัณฑิตทำความเคารพพร้อมกัน และให้บัณฑิตที่อยู่หัวแถวเดินเรียงแถวตามลำดับเพื่อเข้ารับปริญญาบัตร โดยเดินรักษาแนวไว้เมื่อขึ้นเวทีถึงจุดกากบาทแรก ให้ทำความเคารพ จากนั้นให้ก้าวเท้าซ้ายเดินไปตามแนวที่กำหนด จนถึงจุดรับปริญญาบัตร โดยแขนทั้งสองปล่อยแนบลำตัว ไม่แกว่งแขน สายตามองคนข้างหน้าตนเสมอ เมื่อบัณฑิตเดินมายังจุดกากบาทที่2ซึ่งอยู่หน้าแท่นรับปริญญาบัตร ให้ทำความเคารพ จากนั้นให้ก้าวเท้าซ้าย ขวาแล้วชิด ตรงจุดรับปริญญาบัตร รับปริญญาบัตรด้วยมือขวา โดยไม่ต้องเอางาน แล้วถอยโดยเริ่มจากเท้าขวาก่อน ทำมุม 45 องศา ประมาณ 3 ก้าว ทำความเคารพที่จุดกากบาทที่ 3 หมุนตัวกลับทางขวาแล้วเดินลงจากเวที มือถือใบปริญญาบัตรขนาบกับลำตัว โดยให้หลังมือขวาสัมผัสกับหัวเข็มขัด มือซ้ายปล่อยตรงไม่แกว่งแขน เมื่อถึงที่นั่งให้ทำความเคารพก่อนนั่ง โดยถือปริญญาบัตรให้ถูกต้องตลอดเวลาด้วยอาการสำรวม ดังจะสรุปแผนผังการเดินบนเวที ทำความเคารพจุดที่ 1 เดินตามแนวเส้นประจนถึงจุดที่ 2 ในขณะที่ผู้ขานนามบัณฑิตอ่านชื่อของตนแล้ว ก้าวเท้าซ้ายเป็นจุดที่ 3 หันหน้าเข้าสู่แท่นรับปริญญาบัตร ชิดเท้า ทำความเคารพ ก้าวเท้าซ้ายตามด้วยเท้าขวาเพื่อไปยังจุดที่ 4 ชิดเท้า รับปริญญาบัตรโดยไม่ต้องเอางาน ถอยหลังเฉียงไปทางขวา ทำมุม 45 องศา 3 ก้าว โดยเริ่มจากเท้าขวาก่อนจนถึงจุดที่ 5 ให้ทำความเคารพ หมุนตัวกลับทางขวาแล้วเดินลงจากเวที มือถือปริญญาบัตรจนถึงเก้าอี้ของตน ทำความเคารพและนั่งลง การรับปริญญาบัตรและเหรียญเกียรตินิยม ยื่นแขนขวาให้ไปข้างหน้าโดยให้นิ้วชิดกัน ให้ฝ่ามือขนานกับขอบปริญญาบัตรและรับปริญญาบัตรโดยไม่ต้องเอางาน เชิญปริญญาบัตรไว้แนบอก โดยให้หลังมืออยู่เหนือเข็มขัดเล็กน้อย ส่วนบัณฑิตที่ได้รับเหรียญเกียรตินิยม ให้ปฏิบัติเช่นเดียวกันในการรับปริญญาบัตร โดยไม่ต้องม้วนข้อมือและให้ข้อศอกแนบลำตัว ขณะที่เดินและนั่ง การปฏิบัติตนของอาจารย์กำกับแถว อาจารย์กำกับแถวมีหน้าที่ในการดูแลบัณฑิตในแถวของตนให้มีระเบียบ โดยต้องปฏิบัติดังนี้ อาจารย์กำกับหัวแถวยืนขึ้น ก้าวเท้าไปข้างหน้า1ก้าว ทำความเคารพ จากนั้นให้หงายฝ่ามือขึ้น และยกขึ้นเป็นสัญญาณให้บัณฑิตในแถวลุกขึ้น เมื่อบัณฑิตในแถวลุกขึ้นโดยพร้อมเพรียงกันแล้ว อาจารย์กำกับหัวแถววาดมือคว่ำลง ให้บัณฑิตทำความเคารพโดยพร้อมเพรียงกัน จากนั้นอาจารย์กำกับหัวแถวจะเดินนำบัณฑิตไปยังเวที เมื่อถึงจุดที่กำหนด อาจารย์กำกับหัวแถวจะทำความเคารพ พร้อมกับบัณฑิต ในระหว่างที่บัณฑิตเข้ารับปริญญาบัตร ให้อาจารย์กำกับหัวแถวดูแลความเรียบร้อยของบัณฑิตในแถวของตน เมื่อบัณฑิตในแถวของตนขึ้นเวทีจนหมด ให้อาจารย์กำกับหัวแถวทำความเคารพ และเดินกลับไปยังที่นั่งของตน ทำความเคารพก่อนนั่งประจำที่ อาจารย์กำกับท้ายแถวมีหน้าที่รับบัณฑิตที่รับปริญญาบัตรแล้ว โดยเมื่อบัณฑิตในแถวของตนเดินลงจากเวที ให้อาจารย์กำกับท้ายแถวยืนขึ้น ทำความเคารพ และผายมือซ้ายไปทางซ้าย เมื่อบัณฑิตเดินไปยังที่นั่งของตนครบแล้ว ให้อาจารย์กำกับท้ายแถวทำความเคารพและนั่งลง การปฏิบัติตนในวันเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ในวันเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร บัณฑิตต้องปฏิบัติธุระส่วนตัวให้เรียบร้อย เพื่อรอการรายงานตัว เมื่อคณะกรรมการประกาศให้รายงานตัว บัณฑิตต้องไปรายงานตัวยังสถานที่ที่กำหนด เพื่อจัดขบวนแถว โดยเมื่อจัดขบวนแถวแล้ว บัณฑิตจะไม่ได้รับอนุญาตให้ออกนอกแถวอีก การเดินแถวเข้าสู่หอประชุม บัณฑิตต้องไม่สลับหรือเปลี่ยนที่กัน และเดินแถวด้วยอาการสำรวมเข้าหอประชุม และนั่งตามที่กำหนด โดยมีอาจารย์กำกับแถวในแต่ละแถว หากบัณฑิตมีปัญหาใดๆ ให้บัณฑิตเรียนอาจารย์กำกับแถวทราบทันที เมื่อผู้แทนพระองค์มาถึงหอประชุมราชมงคล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ผู้แทนพระองค์ลงจากรถยนต์ประเทียบ และยืนข้างรถยนต์ประเทียบ ดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีจบแล้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดธัญบุรี ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 11 ผู้บัญชาการตำรวจจังหวัดปทุมธานี นายกสภามหาวิทยาลัย คณะกรรมการสภามหาวิทยาลัย อธิการบดีและคณาจารย์ รอรับผู้แทนพระองค์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานีและผู้แทนนักศึกษามอบพวงมาลัย จากนั้นผู้แทนพระองค์เข้าสู่ห้องรับรอง และผู้แทนพระองค์ออกจากห้องรับรองเข้าสู่หอประชุม จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตรและยืนหน้าเก้าอี้ ดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีจบแล้ว บัณฑิตทำความเคารพพร้อมกันและนั่งด้วยอาการสำรวม นายกสภามหาวิทยาลัยกล่าวรายงาน อธิการบดีกล่าวสดุดีเกียรติคุณผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้รับปริญญากิตติมศักดิ์และเบิกคณบดี คณาจารย์ผู้ขานนามบัณฑิตเข้ารับปริญญาบัตรตามลำดับจนครบ อธิการบดีเบิกผู้สำเร็จการศึกษาที่มีผลการเรียนดีเด่น เข้ารับเหรียญเกียรตินิยมตามลำดับ จากนั้นผู้แทนบัณฑิตนำบัณฑิตกล่าวคำปฏิญาณ บัณฑิตทุกคนลุกขึ้นแล้วกล่าวคำปฏิญาณตามผู้นำ เสร็จแล้วให้ยืนตรง ผู้แทนพระองค์ให้โอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จบแล้วดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี บัณฑิตถวายความเคารพ ผู้แทนพระองค์ไปกราบที่หน้าเครื่องนมัสการ เมื่อผู้แทนพระองค์เดินผ่านแถวบัณฑิต ให้บัณฑิตทำความเคารพ ผู้แทนพระองค์ออกจากหอประชุมไปยังห้องรับรอง ไปยังรถยนต์ประเทียบ และยืนข้างรถยนต์ประเทียบ ดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี จบแล้วผู้รอส่งผู้แทนพระองค์ และบัณฑิตทำความเคารพ ผู้แทนพระองค์เดินทางกลับเป็นอันเสร็จพิธี